ในฐานะที่ผมประกอบวิชาชีพทนายความก็ในเมื่อมันมีความวินิจฉัยแล้วว่าการแก้กฎหมายการยกเลิกกฎหมายนะของพรรคก้าวไกลใช้ในการหาเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองเพราะฉะนั้นกกตมายื่นอีกรอบนึง นะครับก็ยื่นที่ไหนแล้วครับที่เดิมมันคือศาลรัฐธรรมนูญ คนตัดสินก็ชุดเดิมหมดนะเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยในความเห็นส่วนตัวนะผมมองว่าก็คงจะเหมือนเดิมก็คือยุบพรรค นะเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลก็ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะนะครับ เจ้าทีมกฎหมงกฎหมายเทวดาอะไรมานะผมว่านะมันก็กลับไปที่เดิม แล้วก็กลับไปคนเดิมก็คือองค์คณะตุลาการชุดเดิมความเห็นก็เป็นไงก็ก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมก็ก็ยุบพรรค นะพอยุบพรรคเสร็จก็พวก พิธงพิธาอะไรพวกนี้ก็ต้องหายจากวงการการเมืองไปพิธาก็จะกลายเป็น อดีตสสกลายเป็นแบบเหมือนธนาธรก็ไปอยู่เบื้องหลังไป นะครับก็คงจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอะไรกันแล้ว นะก็จบกันไปก็แนวโน้มก็เป็นอย่างนั้นน่ะ เก้าสิบเก้าจุด เก้าเก้า นะมันเป็นอย่างนั้น